ผ่อน สามพันเจ็ดร้อย ปี ศูนย์เก้า มาดู คันนี้ลูกค้าผ่อนสบายๆ ผมก็ขอรีวิวแบบสบายๆมั่งแอร์เย็นๆในรถก่อนเลย ผ่อน สามพันเจ็ดร้อย นะคันนี้ลูกค้ายืนยันให้ตลอดอายุสัญญาเลย ถ้าเงินสดเอามา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ไม่มีแวตด้วย ดูนะ ออปชั่นแรกที่จะได้ไป แอร์แบ็ก คู่หนึ่ง นะครับ แล้วก็พวงมาลัย multifunction กระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้าในตัว อ่า แบบนี้ กระจกไฟฟ้าได้มาสี่บาน ออโต้บานเดียวนะครับ ฝั่งคนขับ ที่สำคัญเลขไมล์ สองแสนหกพัน กิโล ไม่น้อยนะ ปี ศูนย์เก้า แล้วคอนโซลก็เนียนๆเลยนะครับ สมบูรณ์สุดๆ มีตรงนี้แตกหน่อยนึง แต่ก็ไม่ใช่ประเด็น วิทยุบินเดิมจากโรงงาน หกแผ่นนะครับ แอร์เป็นแบบดิจิตอลสามารถทำฮีเตอร์ได้ เกียร์ออโต้ มี overdrive ให้เรียบร้อย shift lock สามารถจอดแปะได้ เบรกมือ ดิสเลตตรงนี้หนึ่งช่องนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไว้ ใส่ ที่วางแก้วสองใบ เบาะสมบูรณ์ไม่มีฉีกไม่มีขาดคู่หน้านั่งสบายมากนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ โอ อาร์ ไม่มีฉีกไม่มีขาดเหมือนกัน แต่ภายนอกคันนี้ได้เป็นสีเทาดำมาด้วยนะครับ ปี ศูนย์เก้า ไฟหน้าใสๆรถไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยนะครับ ให้ทะเบียนนี้ไปด้วย ห้าหกเก้าเก้า ผมว่าสวยนะ ตัดหมอกไม้คู่หนึ่งแล้วเนาะ ล้อแม็ก ไอ สามศูนย์ นะครับ ยางใหญ่ๆแบบนี้วิ่งนุ่มๆเลยนะครับ สเปคยางซีรีส์อยู่ที่ หกสิบห้า ขอบ สิบห้า กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวกันสาดสี่บาน ดิสคู่หน้าข้างหลังเป็นดำนะครับ ฝาท้ายมีกล้องหลังบินให้ด้วยนะครับ และสปอยเลอร์หลังไฟเลี้ยวสามปัดฝนหลังโลโก้นิสสันตรงกลางตัวใหญ่ ส่วนที่ห้องเครื่องนะครับ คันนี้น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับ winch close ที่ฝากระโปรงอะไรอยู่ครบหมดเลยนะครับ เบ้าโช้คซ้ายขวาเนียนๆ แก้มก็ไม่เคยแกะด้วยเพจเดิม มกอยู่ครบเครื่องแห้งๆสี่สูบเรียงวางขวางแบบนี้ก็ห้างอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่ง แบตเตอรี่ เอฟ บี ราคาแบ่งปันนะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน สามพันเจ็ดร้อย ตลอดสัญญา